ตลาดหุ้นไทยเช้านี้เปิดฉากด้วยสัญญาณเชิงบวกที่ทำให้นักลงทุนตื่นตัวดัชนี SET ปรับเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคงตามแรงส่งจากทั้งในและนอกประเทศ แต่เรื่องนี้มีประเด็นที่อาจจะทำให้หลายคนตั้งคำถาม คุณคิดว่าปัจจัยเหล่านี้จะผลักดันตลาดต่อไปหรือไม่ ดัชนี SET ปิดภาคเช้าที่ระดับ 1,282.84 จุดเพิ่มขึ้น 4.10 จุด หรือราวบวก 0.32% มูลค่าการซื้อขายรวมทะลุ 17,371.02 ล้านบาท การเคลื่อนไหวตลอดช่วงเช้าอยู่ในแดนบวกอย่างต่อเนื่องระดับสูงสุดทำได้ที่ 1,289.77 จุด และต่ำสุดอยู่ที่ 1,281.10 จุด แสดงให้เห็นว่าตลาดกำลังมีแรงหนุนเบื้องหลังที่ชัดเจน นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International อธิบายว่า การปรับขึ้นครั้งนี้เกิดขึ้นตามทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคหลังตัวเลขดัชนีราคาการบริโภคส่วนบุคคล PCE ของสหรัฐออกมาไม่สูงอย่างที่กังวลส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ บอนด์ยีลด์อ่อนตัวและค่าเงินดอลลาร์ปรับลดลง ซึ่งทันทีที่ทั้งสองตัวชี้วัดนี้ขยับตลาดหุ้นทั่วภูมิภาครวมถึงไทยจึงขานรับทันที นอกจากนี้ปัจจัยภายในประเทศก็มีผลไม่น้อย โดยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ คนละครึ่ง ถูกคาดว่าจะเพิ่มวงเงินจากเดิม 25,000 ล้านบาทเป็น 60,000 ล้านบาท สิ่งนี้กระตุ้นแรงเก็งกำไรอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในหุ้นที่มีแนวโน้มได้รับประโยชน์จากการใช้จ่ายในประเทศแนวโน้มบ่ายนี้นักวิเคราะห์คาดว่าตลาดจะยังคงยืนในแดนบวกต่อไปประมาณ 5-10 จุด หากสามารถรักษาระดับเหนือ 1,280 จุดได้จะมีโอกาสทะลุแนวต้านแรกที่ 1,290 จุด และอาจไปต่อถึง 1,300 จุด ส่วนแนวรับหลักยังคงอยู่ที่ 1,280 จุด ในขณะเดียวกันหุ้นที่มียอดมูลค่าการซื้อขายสูงสุด 5 อันดับเช้านี้ได้แก่ PTT มูลค่า 1,247.79 ล้านบาท ปิดที่ 33.25 บาท ราคาไม่เปลี่ยน KBANK มูลค่า 1,039.39 ล้านบาท ปิดที่ 168.50 บาท เพิ่มขึ้น 2.50 บาท DELTA มูลค่า 972.01 ล้านบาท ปิดที่ 159.50 บาท เพิ่มขึ้น 2.00 บาท TRUE มูลค่า 922.52 ล้านบาท ปิดที่ 10.60 บาท เพิ่มขึ้น 0.10 บาท SCB มูลค่า 710.99 ล้านบาท ปิดที่ 127.50 บาท เพิ่มขึ้น 0.50 บาท สิ่งที่น่าสนใจคือมาตรการกระตุ้นแบบนี้จะสร้างแรงซื้อในระยะยาวจริง หรือเป็นเพียงกระแสชั่วคราว และหากเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่ระบบอย่างรวดเร็วจะเกิดผลข้างเคียงต่อเศรษฐกิจในอนาคตหรือไม่ ฝากข้อคิดนี้ให้ทุกคนร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองในคอมเมนต์ เพราะนี่อาจเป็นหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญของตลาดหุ้นไทยก็ได้